ทำบ้านเช่ามาทั้งหมด10 ปี แล้วก็มีบ้านเช่า 6 หลังค่ะ ตอนเนี้ยมันเริ่มต้นจากการที่ครูตั้งเป้า อยากได้ passive income อยากมีรายได้แบบไม่ต้องทำงาน ตอนนั้นยังไม่ได้คิดหรอกว่าเกษียณไม่เกษียณอะไรนะ อยากเกษียณตัวเองคือแต่ไม่ได้คิดว่าต้องกี่ปีอะไรเงี้ย อยากเกษียณตัวเองคือมีรายได้แบบไม่ต้องทำงานได้ไหมอะเดือนละ100,000 บาท ตอนนั้นคือคิดว่าตั้งไปเลย ไม่ต้องคิดว่าเป็นไปได้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอ่ะก็เริ่มมาซอยเป้าหมายแล้วแหละว่า ถ้าเราอยากมี100,000 บาทจากบ้านเช่าอ่ะ ก็ลองมาดูว่าบ้านเช่าอ่ะถ้าเกิดว่ามันเดือนละได้รายได้เดือนละ 15,000ก็ต้องมีกี่หลังล่ะ 6.6 หลังสักประมาณ 6 หลังน่าจะเพียงพอ มันก็เลยเป็นที่มาว่าในวันนี้ทำไมถึงมีบ้านเช่า 6 หลัง เพราะเราอยากได้ passive เดือนละ 100,000 บาท แล้วก็เลยเริ่มที่จะศึกษาในการทำบ้านเช่า ศึกษาอยู่ 2 ปีค่ะ กว่าที่จะลงทุนบ้านเช่าหลังแรก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มเก็บเพิ่มปีละหลัง ปีละหลังไปเรื่อยๆ ใช้เวลาทั้งหมด 8 ปี